ปลิงทะเลเป็นอาหารที่มีราคาแพง ทำให้ปลิงทะเลถูกจับขึ้นมาเป็นจำนวนมาก จนไม่สามารถเกิดทดแทนได้ทัน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยกรมประมง จึงผลักดันให้เกิดโครงการเพาะเลี้ยงปลิงทะเลขึ้น เพื่อนำลูกปลิงปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ ควบคู่ไปกับการผลักดันให้ปลิงทะเล เป็นสัตว์น้ำเศรษฐกิจตัวใหม่ของประเทศไทยค่ะ
ขณะนี้เนี่ยปลิงทะเลมีความต้องการของตลาดโดยปลิงทะเลสดเนี่ยมีมูลค่า สามร้อยถึงห้าร้อย แล้วก็ถ้านำไปตากแห้งก็จะเพิ่มมูลค่ามากยิ่งขึ้นนะครับเป็น สามพัน ถึง เจ็ดพัน บาทต่อกิโล จึงทำให้การจับปลิงทะเลในธรรมชาติเนี่ยมากขึ้น กรมประมงก็เลยมีนโยบายในการที่จะเพาะเลี้ยงปลิงทะเลเนี่ยเพื่อที่จะมาทดแทนปลิงจากธรรมชาติ เป็นการเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรชาวประมงนะฮะและที่จะเป็นประโยชน์อีกอย่างก็คือจะเป็นการช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม เขาจะสามารถกำจัดซากสัตว์ซากสิ่งมีชีวิตต่างๆนะที่เสียชีวิตไปในทะเลนะครับทำให้หาดทรายขาวสะอาดนะทำให้สภาพแวดล้อมดีขึ้น